ก็ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ downgrade ตัวเกม Beat Saber เวอร์ชันบน Steam นะครับ ที่เล่นอยู่บนเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ว่าเดี๋ยวจะมาสอนเรื่องว่าจะ downgrade ตัว ซอฟต์แวร์ยังไงนะครับ แล้วก็วิธีการลง mod ต่างๆนะครับ ลงเพลงต่างๆเราต้องทำยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ก่อนที่เราจะ ทำการ downgrade หรือว่าเราจะทำการเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ย เราจะต้องทำการ backup ตัวเกม Beat Saber เวอร์ชันเก่าของเราเอาไว้ก่อนนะครับ ซึ่งที่เราลงเพลงไว้อะไรไว้เนี่ยครับ ก็หรือค่า mod ต่างๆ ที่เคยทำไว้เนี่ย ก็ให้เราเข้าไปที่ตัวที่เราลงโปรแกรมไว้นะครับ โดยส่วนเราจะอยู่ที่ ได C แล้วก็ Program Files นะครับ แล้วก็ตัว Steam แล้วก็ Steam App แล้วก็ตัว Common นะครับ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ว่า path อยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็ทีนี้เราเห็น โฟลเดอร์ชื่อ Beat Saber ถูกไหมครับ ก็เรากดแล้วก็ rename ตัว โฟลเดอร์ของ Beat Saber อันเก่าของเราไว้นะครับ สมมติว่าเราพิมพ์ไว้ว่าเป็นเวอร์ชันเก่า O L D สมมตินะครับ นี้เราเปลี่ยนชื่อละเรียบร้อย เสร็จปุ๊บเราสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งอัน ให้ชื่อว่าเป็น Beat Saber นะครับ เป็นชื่อเก่านะครับ คืออันนี้เดี๋ยวเราจะทำการจะ uninstall ตัวโปรแกรมออกไปก่อนครับซึ่งเราจะสร้างโฟลเดอร์ เปล่าๆไว้ก่อน เพื่อจะให้ว่า ตัว ไอแอปพลิเคชัน Steam เนี่ยได้ลบตัวโฟลเดอร์นี้ออกไปอ่ะเดี๋ยวนี้ผมกดเข้าไปดูนะครับวันนี้เป็น Beat Saber มันก็จะเป็น โฟลเดอร์เปล่าๆนะครับ แล้วทีนี้ ตอนที่ 2 คือ เราจะต้องมาทำการuninstall โปรแกรมแล้วก็ install โปรแกรมทับไปอีกหนึ่งรอบนะครับอันนี้เดี๋ยว ผมจะที่เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมากัน เดี๋ยวลอง สังเกตดูว่าตัวเซิร์ฟเวอร์ไอ้โฟลเดอร์นี้มันจะหายไปนะครับ uninstall ก่อน ไปที่ manage แล้วก็ uninstall โปรแกรมนะครับ กดไปหนึ่งที กด uninstall ทีนี้ไปดูโฟลเดอร์ที่ เราเคยสร้างไว้เห็นปะมันก็จะหายไปเห็นปะ โฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้เนี่ยมันก็จะหายไปแล้วนะครับ ทีนี้ เราก็ทำการinstall โปรแกรมใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อเป็น เวอร์ชันที่มันอัปเดตล่าสุดก่อนนะครับ กดเข้าไป นี่แล้วก็กด นี้เราก็รอมันเสร็จนะครับ เมื่อลงโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามากดที่ setting แล้วก็ตัว property เพื่อจะปิด แล้วก็มาปิดตัวอัปเดต ว่าไม่ให้อัปเดตโดยอัตโนมัติโดยเปลี่ยนเป็นที่ only update เกม เมื่อเรา รันเกมขึ้นมานะครับ กดโอเค เหมือนเดิมนะครับ แล้วทีนี้ก็ เรียบร้อยอันนี้ก็คือปิดไปนะครับ ต่อไปนะครับ ขั้นตอนที่3คือเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัว ที่มีคนเขาอธิบายเรื่องต่างๆว่าเวลาเราจะดาวน์โหลดตัว ไฟล์เกมที่เป็นเวอร์ชันต่างๆเนี่ยมันจะต้องใช้ ตัวเลขอะไรบ้างนะครับ ก็ อันนี้เดี๋ยวอันดับแรกเวลาเราเข้าไปมาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ให้เราดาวน์โหลดตัว Steam Drop Download Patch ขึ้นมาก่อนครับ อันนี้เรากดขึ้นมา แล้วก็ไปที่ ก็เวลาเราเข้ากด ลิงก์มานะครับ เราก็ดาวน์โหลดตัว นี้มานะครับ ตัว Steam Drop Down Patch นะครับ .exe มานะครับ กดดาวน์โหลดมา เมื่อดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ เราก็ทำการ run install หนึ่งรอบนะครับ มันนี้ขึ้นมากด more info แล้วก็ run ไปนะครับ จะขึ้นหน้าตาเป็นหน้าตาแบบนี้ ให้กด enter หนึ่งที และหนึ่งทีจน ตัวแพทนั้นหายตรงนั้นหายไปนะครับ ถามว่าวิธีนี้ทำเพื่ออะไรคือเราจะทำเพื่อเราจะทำการดาวน์โหลดตัวไฟล์ที่ ใน system ของตัว Steam ครับที่เราเคยได้อัปโหลดเอาไว้ ซึ่งเราอาจจะไม่รู้ตัวว่าเราเคยอัปโหลดเอาไว้อย่างเงี้ยครับ ก็อาจไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะ ยุ่งยากอ่ะทีนี้ก็พอเราทำ วิธีนั้นเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับอันดับต่อไปก็คือ เราก็มาดูว่าเราอ่ะจะ downgrade เป็นเวอร์ชันไหนนะครับเนี่ย มันก็จะมีบอกนะครับทุกเวอร์จะ อยากได้จะไปเวอร์ชันเก่าสุดหรือใหม่สุดก็ได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆถนัดกับเวอร์ชันไหนมากกว่า หรือว่าจะลงอะไรยังไงถ้าเกิดว่า ตอนนี้ที่ผมใช้แล้วมันน่าจะโอเคสุดตอนนี้ผมใช้ที่เป็นเวอร์ชัน 1.17.1 นะครับ ใช้เป็นเวอร์ชันนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็น 1.17.0 ก็ได้นะครับ อาจจะผมเลือกเป็นเวอร์ชันนี้นะครับ โดยเลื่อนลงมาข้างล่างเสร็จปุ๊บ เขาให้บอกให้เรากดตัว Windows R เพื่อจะรันตัว command คำว่า Steam Open Console ครับ กด copy ไว้นะครับ แล้วก็ ไปที่ run ให้เราเพจลงไปกด Steam Open Console นะครับ สำหรับใครที่ พอเรากดนั่นนี้มา มันก็จะเด้งมาตรงนี้ มันจะมีแท็บตรงนี้ครับ ขึ้นเป็นแท็บคอนโซล ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่ากดแล้วมัน ไม่ขึ้นเนี่ย ต้องมาให้มาเปิดตัว แสดงว่าเพื่อนๆได้เปิดตัวไอ้วิวตัว Family ไว้จะต้องมากด สารหัสที่เพื่อนๆเคย ใส่ไว้นะครับ เพื่อจะได้เปิดตัว Steam Console ได้พอเราเปิดเสร็จปุ๊บมันก็จะแบบขึ้นเป็นตัวแดงนะครับทีนี้ เราก็ไปที่ตัวแถบหน้าคอนโซลนะครับ เอาขึ้นไหมไม่ขึ้น เอาขึ้นแล้ว โอเคพอเรา มาที่หน้าแท็บคอนโซลเสร็จปุ๊บมันจะเป็นหน้าจอ ดำๆแบบนี้นะครับ ทีนี้ให้เราไปที่หน้าเว็บไซต์ที่เรานี่เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เรา ใส่ตัวอันนี้ครับ เอาแค่ตัวนี้นะครับ ก็คือ ประมาณนี้ copy ไปก่อนนะครับ อาจจะต้องทำตามแบบว่าเป๊ะๆครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยุ่งยากสักหน่อยในการ downgrade ที่เป็นตัวในเวอร์ชันของ Steam นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอ่านภาษาอังกฤษพอรู้เรื่องก็ไปอ่านตามไล่ตามนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าทำตามที่ผมบอก ได้เลยก็จะง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็อันนี้มาแล้วก็ไปที่ตัว หน้าจอรันไปไหนชิปตัวนี้ วาง เดี๋ยวผมบอก ผมไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ก๊อปตรงนี้มาเสร็จปุ๊บ แล้วก็ ทีนี้ไปที่หน้ากับเว็บไซต์มาเหมือนเดิม ทีนี้เราจะเอา สมมติว่าเราเอาเป็นเวอร์ชัน นี้ 1.70 1.17.0 แล้วก็ copy เลขตัวนี้มานะครับ กด Ctrl C หนึ่งรอบ เพื่อจะ copy เลขตัวนี้มาครับ แล้วก็ไปที่ตัวเหมือนเดิมหน้า ปุ๊บแล้วก็ กดเว้นวรรคหนึ่งทีแล้วก็ ตัว V ก็จะได้เป็นตัวอันนี้ เดี๋ยว ตอนตัดต่อเดี๋ยวผมไปซูมให้ทีนะครับคือได้ตัวนี้มาอ่ะ เสร็จปุ๊บ กด enter หนึ่งรอบปึ้ง ทีนี้ก็รอในการมันก็จะทำการ ดาวน์โหลดตัวไอ เวอร์ชันที่เรา เลือกไว้มาเมื่อตะกี้นี้ที่เป็น 1.17.0 ครับอันนี้ก็คือ รอ process ในการดาวน์โหลดนะครับจนเสร็จแล้วจน เสร็จสิ้นแล้วก็เดี๋ยวทำวิธีการต่อไปครับ ที่เราดาวน์โหลดตัว ที่เรา ใส่ไปเมื่อตะกี้นะครับเรียบร้อยแล้วมันก็จะขึ้น path ของโปรแกรมที่โหลดเสร็จแล้วอยู่ไงแล้วก็ก๊อปตัว path อันนี้มานะครับตัว IC Program Files Steam App Content อันนี้นะครับตามนี้เลยก็ Copy มา หนึ่งทีปุ๊บ เสร็จปุ๊บให้เปิดตัว โฟลเดอร์ ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมโฟลเดอร์อันนี้แยกไว้อันนี้เป็นโฟลเดอร์แอปเกมที่เราลงอยู่บนเครื่องอยู่แล้วนะครับแล้วก็เปิดตัว โฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะครับ โดยตอนนี้ก็จะมีโฟลเดอร์อยู่2อันนะครับคือ อันนี้ โดยฝั่งทางซ้ายมือเนี่ยเป็น ไฟล์โฟลเดอร์ที่เราโหลดมาที่เป็นตัวเวอร์ชัน 1.17.0 ครับส่วนอันนี้ก็คือเป็นเวอร์ชันที่เป็น เวอร์ชันใหม่ที่เมื่อตะกี้นี้เป็น 1.18.2 มาครับอาจจะประมาณนั้นก็คือเรา ทีนี้เราก็เอาตัวที่ เราดาวน์โหลดมาเนี่ยครับ Copy ทั้งหมดทางด้านซ้าย จากเวอร์ชันเก่า ไปทับที่เวอร์ชันใหม่นะครับ อันนี้อย่าเพิ่งงงนะเพราะว่าอาจจะแบบต้องทำแบบ ดูโฟลเดอร์นิดนึงนะครับอ่ะกด H ไป หลังจากที่เรา Copy ตัวไฟล์ จากที่เราโหลดมาเวอร์ชันเก่าไปทับที่เวอร์ชันใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ เราก็ไป เปิดตัว Mod Assistant ขึ้นมาแล้วครับก็คือ เป็นการทำการ mod ตัวเกมนะครับเวลาเปิดโปรแกรมมาเสร็จปุ๊บ ให้เข้ามาหน้าที่ตัว Option ก่อนนะครับก็คือให้เราไปเลือก Path Select โฟลเดอร์ที่ ตัวโปรแกรมที่เราได้ลงเอาไว้นะครับ คือมันก็อยู่ในไดรฟ์ C Steam Steam App Common แล้วก็โฟลเดอร์ Beat Saber นะครับ เลือกเป็นเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับกดเสร็จไป เสร็จปุ๊บเราจะทำการ กด mod อันนี้ก็กดคลิกตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ ไปที่ ตัวหน้า info กด i คีหนึ่งรอบนะครับ มันก็จะขึ้น message for มานะครับ แล้วก็ทีนี้ เราก็ไปที่ตัว mod มันก็จะขึ้น auto detect มาว่าตอนนี้ ซอฟต์แวร์ เราเป็นเวอร์ชัน นี่ 1.17.0 นะครับ ที่อยู่ในเวอร์ชัน Steam นะครับ ทีนี้เพื่อนๆใช้ mod อะไรก็กดเลือกได้ตามนี้เลยครับ จะใช้ custom หรือว่าอะไรก็อันนี้นะครับ ก็ทีนี้เราก็กด install and or update นะครับ ทีนี้ก็เป็นการลง mod ใหม่นะครับ ทับไว้ที่ตัวของ เวอร์ชันที่เป็น Steam นะครับซึ่ง เราก็เอาเพลงของเก่าอะครับ ที่เราเคย อยู่ไว้มันจะอยู่ใน path อ่ะอันนี้ลง ปุ๊บ อันนี้ก็คือลง mod เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ในเวอร์ชันของตัว Steam นะครับ ทีนี้เราก็ไปที่ เราก็ก๊อปไฟล์จากใน เวอร์ชันเก่านะครับ มาที่ตัว Beat Saber Data นะครับ ตัว Custom Level ก็คือเป็นตัวเพลงที่เราเคยลงเอาไว้นะครับ ก็เราก็กด Ctrl A นะครับ แล้วก็ cut มา เป็นการเอาไปไว้ที่ในโฟลเดอร์ เกมที่เรา ได้ทำการ ลงไปเสร็จแล้วเมื่อตะกี้นะครับ กลับไปที่ path เดิมนะครับ แล้วก็ไปที่ตัว Beat Saber ที่เป็นเวอร์ชันที่เราลงไว้ แล้วก็ไปไว้ตาม path ของเราให้เรียบร้อยนะครับตามเลเวลอันนี้ เองก็ จะไปทำการก๊อปในส่วนที่เหลือมาที่เราเคยทำไว้ เช่นตัวเราเคยโหลดตัว custom avatar ไว้ เราเคยโหลดตัว นี้ไว้เราก็ก๊อปไปวางทับในโฟลเดอร์นั้นๆนะครับ คร่าวๆ วิธีการก็จะประมาณนี้นะครับ คือมันก็จะเสร็จเรียบร้อยในการ downgrade ตัวเวอร์ชันของตัว Beat Saber ที่อยู่ในเวอร์ชันของ SteamVR นะครับ ซึ่งมันจะค่อนข้างยุ่งยากสักนิดหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องทำตาม ผมโดยแต่ว่านี่คือผมทำบ่อยแล้วครับผมก็เลยจำได้ว่าต้องอะไรยังไงนะครับก็ พยายามพูดให้แบบรวบรัดถ้าเกิดว่าพูดเร็วไปก็ต้องขออภัยนิดนึงนะครับ เพราะว่าบางทีก็ไม่อยากให้คลิปมันยาวมากอย่างเงี้ย เป็นการเสร็จสิ้นวิธีการดาวน์เกรดและลง mod เกมนะครับ ในเวอร์ชันที่อยู่บน SteamVR นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรืออยากจะถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์มันมาบอกกันเข้ามาได้นะครับ